หันซ้ายครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับคุณพี่ ขอบคุณพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมตอนนี้นะฮะให้หนุ่มบอสฝากหน่อยครับว่าตอนนี้ได้ข่าวว่ามาเล่าเรื่องผีที่ 103ของเราด้วยยังไง
ครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับจริงๆเป็นรายการห้องเช่า103ครับจัดที่นี่ฮะจัดที่นี่เลยครับ
มันเป็นยังไง ปกติแล้วเป็นคนไม่กลัวผีเลยเหรอ
จริงๆกลัวนะพี่ทั้งผมจริง
เอากลัวแต่ชอบ
ไม่คือเราอยากจะแบบข้ามขั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ฮะใช่ใช่ครับ
อ๋อข้าม step ความกลัวของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่นะครับผม
ก็เลยมานั่งเล่าทุกวันไหนครับ
จันทร์อังคารครับตั้งแต่เวลา3 ทุ่มจนถึง5 ทุ่มนะครับผม
3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะฮะใครที่อยากฟังเรื่องหลอนๆก็อยู่กับบอสได้ส่วนพี่เนี่ยหลับฮะ
อ่า ใช่ครับ เอ้าจะเพิ่งหลับพี่ฟังผมก่อน
ไม่กล้าฟังไงกลัว
อ๋อ
<laughs> ไม่แต่แฟนๆเขาฟังเยอะ
ใช่ใช่ฮะ
นะฮะก็
ต้องบอกว่าคือ FC ท่านไหนจะมีอยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องความหลอนนะฮะสามารถจริงๆเข้ามาดูไลฟ์สดก็ได้นะฮะทางคนลูกทุ่งไลฟ์นะครับห้องเช่า103
โทรเข้ามาได้ โทรเข้ามาเล่าได้
ใช่ครับผม
นะฮะ
ยังไงฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับแต่ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องราวนะฮะใครที่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าสแกน LINE แอดนะฮะ
ครับ
ต้องรีบสแกนเพราะว่าของรางวัลของเราเนี่ยมากมายเลยนะครับส่วนใครที่ถ่ายรูปศิลปินแล้วเวลาโพสต์นะครับอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะครับคนลูกทุ่ง FM 103 นะครับก็แค่นี้เองเราก็จะมีของรางวัลให้ด้วยเช่นกันสำหรับคนที่โพสต์ใน
ครับ
Facebook นะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณหนุ่มบอสคร
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ับให้หนุ่มบอสไปพักก่อน ทุกคนนะตอนนี้ขอเช็คเสียงหน่อย